เฮ้อสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ EP 2 นะ ก็ครั้งนี้นะครับผมต่อเนื่องกันเลยวันถัดมาก็ได้มาทำความสะอาดห้องดนตรีสากลนะครับผมโอ้โหรกมากเลยนะครับผมนี่นึกว่ารังหนูนะ โอ้โหฝุ่นอะไรด้วยโอ้โห ดูดิ ของกระจัดกระจายนะครับผมนี่ โอ้เราต้องมาทำความสะอาดนะครับ เคลียร์ห้องนะครับ ก่อนที่โรงเรียนเปิด ก็จะมีเด็กๆ2คนดนตรีไทยมาช่วย
ไม่เหมาะเลยครับชุดนี้ทำความสะอาดนะครับท่านผู้ชมหนูๆน้องๆใครที่อยากเป็นครูนะครับดูไว้นะครับผมนี่นะครับเราต้องได้ทำความสะอาดนะครับมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะครับผม ยังไงก็ต้องลุยนะครับมันเป็นหน้าที่ของเรานะครับไปทำให้สุด
เอาว่าแล้วก็ลุยกันต่อนะครับผมอย่าไปยอมแพ้นะครับผมเรานี่มันแข็งแกร่งอยู่แล้วนักศึกษาครูนะครับดังคำคมที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมันเกี่ยวอะไรวะแต่ก็พูดไปอย่างนั้นนะครับผม คลายเครียดเนาะนี่ก็กวาดนะครับผมเพราะว่าพี่ออมมาช่วยไม่ได้เพราะว่าพี่ออมแพ้ฝุ่นนะครับแต่ผมแพ้ความน่ารักของเธออันนี้ยังจะมีมุกอยู่นะครับผมนี่ก็มีพี่ตรงๆดนตรีไทยมาช่วยด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะได้เห็นในคลิปถัดไปเนาะก็นี่ครับช่วยกันจัดนะครับผมโอ้คนละไม้คนละมือคนละ2ตีนนะครับผมนี่ มันเลยนะครับผมอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมทั้งเช็ดโต๊ะแล้วก็เอาขนโต๊ะเข้าห้องนะครับผม
มาครับเรามาต่อกันห้องวงโยกันต่อนะครับผมไปกัน ต่อ <laughs> ดูสภาพเพื่อนผมจะไม่ไหวแล้วนะครับผม
เอาเป็นว่าคลิปหน้าผมจะได้ทำอะไรแปลกๆอีกก็รอติดตามนะครับใครที่อยากเป็นครูดูไว้ไป